สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นสวนดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเราค่ะ ที่นี่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ นี่ ดอกคุณนายตื่นสายบานสะพรั่งนะคะ เมื่อมีแดดจัดนะคะ ปลูกในพื้นที่แดดจัดใช้น้ำไม่มากค่ะ รดน้ำแค่พรมๆยามเช้านะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นี่ปลูกง่ายด้วยการปักกิ่งชำค่ะเพื่อนๆ สีสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้โดยง่ายด้วยการตัดกิ่งชำแล้วก็ส่งไปนะคะ ส่งไปได้ทั่วไทยเลยค่ะที่บ้านเรานะคะ สามารถตัดกิ่งแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆนะคะ สามารถได้ปลูกนะคะ ในพื้นที่แต่ละจังหวัดของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ ปลูกดอกคุณนายตื่นสายเหมือนกันก็โทรคุยกันได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ สีสวยๆแบบนี้นะคะ ที่นี่ชลบุรีค่ะ ปลูกได้ค่ะ ปลูกได้ทุกที่ในไทยนะคะ ขอความสำคัญอย่างเดียวก็คือมีพื้นที่แดดจัดนะคะ ต้องแดดจัดๆนะคะ ถึงจะปลูกดอกคุณนายตื่นสายสวยนะ นี่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ คุณนายตื่นสายสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็แต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีอัตราการเจริญเติบโตไม่เท่ากันนะคะ สีหนึ่ง บางสีก็จะต้นเล็กๆ กิ่งเล็กๆนะคะ บางสีก็ ต้นใหญ่ๆ กิ่งอวบใหญ่นะคะ ดูได้จากนี่เห็นไหมคะ บางอันก็ต้นเตี้ยนะคะ บางอันก็ต้นสูงนะคะ ดูสิ เห็นไหมพอมองเห็นความต่างไหมคะ บางสีก็ต้นเตี้ยๆนะคะ บางสีก็ต้นสูงๆใหญ่ๆนะคะ ไม่เหมือนกันเนาะ นี่ น่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนท่านไหนที่สนใจนะคะ ปลูกดอกคุณนายตื่นสายเอาไว้ดูเล่นนะคะ ก็ทักกันเข้ามานะคะ ยังมีวิธีปลูกว่าปลูกยังไงนะคะ ให้สวยสะพรั่งแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะสอนกันทุกคนเลย แนะนำทุกคนเลยนะคะ เฮ้สวยมากๆนะคะ ปลูกดอกไม้สีสวยๆเนี่ยปลูกแล้วมีความสุขค่ะ เนาะ ปลูกแล้วมีความสุข นี่ สวยสวยมากๆเลย สวยมากๆเลยนะ นี่นะ นี่ โอเค เดี๋ยวยุ่งลาไปก่อนค่ะวันนี้ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ Line @yung เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ